นายสุเทพเทือกสุบรรณขึ้นเวทีเรียกร้องประชาชนเมินการเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ และจะยกระดับการชุมนุมปิดถนนทุกสายแทนการปิดหน่วยเลือกตั้งขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกสั่งกองกำลังบูรพาตรวจสอบย้อนหลัง สาม เดือนว่ามีกองกำลังติดอาวุธเข้ามาไทยหรือไม่โดยพื้นที่ระบุไม่พบความผิดปกติแต่อาจเป็นกรณีลักลอบหลบหนีเข้าเมือง ผู้ก่อความไม่สงบซุกระเบิดถังแก๊สหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมใต้เก้าอี้หินอ่อนหน้าโรงเรียนบ้านมะปริงอำเภอยะรังฐานพรานที่ดูแลความปลอดภัยครูเสียชีวิตสองนายที่เกิดเหตุพบหลุมกว้าง สอง เมตรชิ้นส่วนถังแก๊สและระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณ พระพุทธวรยานเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรมรณภาพอย่างสงบที่โรงพยาบาลจุฬาสิริอายุ เก้าสิบห้า ปีเคลื่อนศพตั้งบำเพ็ญกุศลศาลาร้อยปีปิยมหาราชอนุสรณ์และเปิดให้คณะศิษยานุศิษย์เข้าส่งน้ำ สิบสามนาฬิกาวันพรุ่งนี้
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์